โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกของหนูกับ JimThompson ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนานค่ะ แล้วก็งานวันนี้ก็น่ารักอบอุ่นมากค่ะ <laughs>
อ่าถาม feedback เรื่อง ตัวหนังละกันเพื่อนไม่สนิทผ่านมาสักพักแล้วเป็นไงบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีค่ะ หนูค่อนข้างที่จะพอใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆ แล้วก็อ่าทีมงานทุกคนค่ะ อย่างที่อ่าเราพูดกันไปตั้งแต่รอบสื่อแล้วว่าทุกคนรักหนังเรื่องนี้ แล้วก็ภูมิใจกับผลงานนี้มากจริง ๆ ค่ะ วันที่ดูวันนั้นหนูก็ร้องไห้เลยค่ะ <laughs>
อ่าแล้วคนรอบตัวล่ะคะที่ไปดูมาอันนี้มีแบบ feedback กับเราโดยตรงยังไงบ้าง
อ๋อทุกคนก็มีนะคะ ก็ทุกคนก็บอกว่าแบบจากเรื่องเธอกับฉันกับฉันใช่ไหมคะ ก็ค่อนข้างที่จะหลุดภาพความเป็นยูความเป็นมีไปเลย เพราะว่าตอนแรกหนูก็ concern ว่าตัวโบเก้ค่ะเขามี energy บางอย่างที่คล้ายๆ ตัวละครมีใช่ไหมคะ ก็กลัวว่าคนจะยังติดภาพจำว่าเป็นมีที่โตขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าพอทุกคนบอกอย่างนี้ก็โอเคค่ะโล่งใจ
อ่าแล้วตัวละครโบเก้อย่างเงี้ยเป็นนักเรียนม หกถูกไหมคะแล้วจบแล้วก็ใบปอเนี้ยขึ้นปีหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยมันแบบเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง
จริงๆ ตอนที่หนูถ่ายอะค่ะ ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงม หก พอดีเลยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าอ่าตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้ไปโรงเรียน แต่ว่าเราก็มาใช้ชีวิตแบบว่าชีวิตมัธยมในกองนี้แทน แล้วก็อินเหมือนกันค่ะ
อ่าแล้วบรรยากาศตอนเรียนตอนนี้ปีหนึ่งของเราเนี่ยเพื่อนๆอย่างเงี้ยเห็นแบบมีลงโซเชียลอะไรกันแบบสนุกมากอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
สนุกสนานค่ะ
ใช่ไหมคะก็มีเพื่อนๆในวงการที่เรียนด้วยกัน
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสนิทกับเพื่อนทุกคนหรือยังตอนเนี้ย
สนิทค่ะ สนิทเพราะว่าแบบด้วยความที่เราเรียนแล้วเราก็เจอกันทุกวันตื่นเช้ามาก็เจอกันแล้วค่ะ ก็เลยแบบสนิทกับทุกคนได้ง่าย ทุกคนแบบ easy going
แล้วตอนนี้ใกล้สอบหรือยังอะคะ
ตอนนี้อยู่ final อยู่ค่ะ
อ่า final อยู่ใช่ไหมเป็นไงบ้างแบบหนักไหม
final test ก็ตึงเครียดเป็นปกติค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ชีวิตก็แบบนี้ <laughs>
ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมคะออกงานแล้วก็
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ตอนนี้ก็อ่านหนังสือค่ะ
ฝากผลงานมีผลงานอื่นๆอีกไหมคะตอนนี้
ก็ปีหน้าค่ะ ปีหน้าจะมีให้ทุกคนได้เห็นกันแน่ ๆค่ะ
จะเป็นแนวไหนแตกต่างจากเดิมหรือเปล่าวันนี้บอกได้ไหม
ก็ยังเป็นภาพยนตร์อยู่ค่ะ ยังแบบ hint ได้แค่นี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้อง